วิษณุแจงขั้นตอนทักษิณรับโทษ ต้องให้สิทธิพิเศษ วันแรกก็ยื่นอภัยโทษได้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ถึงขั้นตอนการเดินทางกลับของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ว่า ตนยังตอบไม่ถูก ต้องถามกระทรวงยุติธรรม เพราะเขาต้องเตรียมดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ถ้าตนทราบอะไรมาแล้วจะแจ้งให้ทราบมีการประสานอะไรมายังกรมราชทัณฑ์แล้วหรือยัง นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบ แต่เห็นมีออกทีวีกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่านายทักษิณจะเดินทางกลับวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ แล้วก่อนหน้านั้น นายทักษิณก็โพสต์ทวิตเตอร์บอกเอง ซึ่งเมื่อทางกรมราชทัณฑ์รับทราบ เขาก็ต้องเตรียมการ แต่เร็วไปที่จะบอกว่าต้องเตรียมอย่างไรบ้าง ความจริงกรมราชทัณฑ์เตรียมการมาตั้งแต่มีข่าวว่านายทักษิณจะกลับมาในวันเกิดแล้วเมื่อถามว่าจะได้เห็นภาพนายทักษิณปรากฏตัวต่อสื่อหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ทราบ ตนขอเวลาตั้งเนื้อตั้งตัว เมื่อถามว่าเมื่อนายทักษิณเดินทางมาแล้ว ก็มีโอกาสที่จะขอพระราชทานอภัยโทษใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนอยู่แล้ว เพียงแต่เงื่อนไขคือต้องอยู่ระหว่างการรับโทษ เมื่อรับโทษแล้วสามารถยื่นขอพระราชทานอภัยโทษได้ตั้งแต่วันแรก เพียงแต่ต้องรับโทษเข้าห้องขังก่อน โดยตามขั้นตอนแล้ว เมื่อนายทักษิณเดินทางมาถึงกรมราชทัณฑ์จะมารับตัวและนำไปรับหมายศาลที่ศาล แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปฟังคำพิพากษาที่ศาล เพราะศาลตัดสินไปแล้ว จบไปแล้ว ส่วนคดีที่เหลือก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งคดีที่นายทักษิณต้องคำพิพากษาที่ถึงที่สุดไปแล้ว สาม คดี คดีหนึ่งจำคุก สอง ปี อีกคดีหนึ่งจำคุก สาม ปี ส่วนอีกคดีจำคุก ห้า ปี รวมทั้งหมดเป็น สิบ ปีแต่จะเหลืออีกกี่คดีตนไม่ทราบ และไม่ทราบว่ามีคดีไหนที่หมดอายุความไปแล้วบ้าง เพราะทราบว่ามีทั้งคดีที่หมดอายุความไปแล้ว และมีที่ยังไม่ได้ฟ้องอีก แต่เป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างกรณีหลบหนีออกนอกประเทศก็ต้องถูกฟ้อง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อหาหนึ่ง แต่ยังไม่ได้มีการฟ้อง ซึ่งเขาอาจจะฟ้องหรือไม่ก็ได้ หลังจากที่ได้ตัวกลับมาเมื่อถามถึงขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษ นายวิษณุกล่าวว่า เมื่อนายทักษิณเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย ถ้าพร้อมก็สามารถดำเนินการขอได้เลย ซึ่งต้องมีการเขียนฎีกา อธิบายกันยืดยาวพอสมควร เพราะถ้ายื่นไปแล้วไม่โปรดเกล้าลงมา ก็จะไม่สามารถยื่นได้อีกภายใน สอง ปี เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนเมื่อถามย้ำว่ากรณีของนายทักษิณจะมีอะไรที่แตกต่างจากนักโทษทั่วไปหรือไม่ เช่นมีห้องพิเศษ นายวิษณุกล่าวว่าโอกาสเป็นไปได้ทั้งนั้น ขอให้ทางฝ่ายราชทัณฑ์เขาพิจารณา และจะรายงานมาที่ตนอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม การที่จะกักตัวอยู่บ้านนั้นคงทำไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรก็ต้องอยู่ในเรือนจำ เมื่อถามว่าการเข้าไปอยู่ในเรือนจำแม้แค่หนึ่งวันก็ได้ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าแล้วจะอยู่ทำไมหนึ่งวัน ไม่งั้นวันที่สองจะไปอยู่ที่ไหน มันไม่มีก็ต้องอยู่ในห้องขังอย่างนั้นแหละเมื่อถามต่ออีกว่าไม่ได้มีกำหนดว่าต้องอยู่ห้องขังกี่วัน ถึงจะขอพระราชทานอภัยโทษได้ใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ทำได้แล้ว แต่ตนไม่รู้ว่าเขาจะขอพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ ตนพูดแทนไม่ได้